ฉีดยาอะไรอยู่อ่ะทำไมใบมันไม่ค่อยเปียกเลยอ่ะ นี่ไงค่ะ จีฟอร์ส วันหนึ่งผสม จีฟอร์ส วัน สิบซีซี แค่นี้ก็พอแล้ว ของเขานะมันเข้มข้น เจ๊ เจ๊ ทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็ฉีดยาตามปกติแหละจ้ะ
ฉีดยาอะไรอยู่อ่ะทำไมใบมันไม่ค่อยเปียกเลยอ่ะ ผสมยาอะไรผิดหรือเปล่า
ก็ปกตินะก็ ผสมปกติ
ไม่ใช่แล้วพาไปดูหน่อยสิ
ได้จ้ะ ตามสูตรแน่นอน มามาเดี๋ยวพี่พามาดูเลยว่าพี่ผสมอะไรไว้มั่ง นี่ไงจ้าหนูที่พี่ผสมไว้อะ
ไหนดู ปุ๋ยน้ำหกร้อยห้าสิบ ปุ๋ยน้ำสองหกร้อยห้าสิบ ยาเชื้อราพันห้า ยาฆ่าแมลงหนึ่งพัน มันต้องขาดอะไรไปอย่างหนึ่งสิ ผสมครบหรือเปล่า นี่ไงค่ะ จีฟอร์ส วันหนึ่ง
อ้าว
โอ้ยพี่สามพันแปดเลยเนี่ย พี่ลืมทุกครั้งเลยอ่ะ บอกแล้วใช่ไหม ว่าฉีดยาทุกครั้งเนี่ย ให้ผสม จีฟอร์ส วันทุกครั้ง ไม่งั้นน่ะ มันก็จะไม่เกาะใบพืช แมลงมันก็จะไม่ตายสิพี่
จ้ะหนูคราวหน้าพี่จะไม่ลืมแล้วจ้ะ
มา มาดู เดี๋ยวทำให้ดู ผสม จีฟอร์ส วัน สิบซีซี แค่นี้ก็พอแล้ว ของเขานะมันเข้มข้น ดูไว้ เดี๋ยวคนให้ดู แล้วพี่ก็ลองเอาไปฉีดใหม่ดูนะ ว่ามันจะติดใบไหม แล้ววันหลังอ่ะก็อย่าลืมอีกนะ
จ้ะหนู
เนี่ยพี่มันเปียกทั่วใบเลย วันหลังอ่ะพี่อย่าลืมใส่อีกนะ
ได้จ้ะหนู
เนี่ยรู้ไหม ตอนฉีดยาพ่นใบทุกครั้งอ่ะ อย่าลืมใส่ จีฟอร์ส วันทุกครั้ง เข้าใจไห
รู้แล้วจ้า
ม
สนับสนุนโดย จี ฟอร์ วัน สารเพิ่มประสิทธิภาพช่วยลดต้นทุน คืนดินดี คืนชีวิตให้ดิน เร่งรากให้กับพืชทุกชนิด คุณภาพเท่าช้างราคาเท่ามด เพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้ง เพิ่มขนาดและน้ำหนัก ต้องช้างเขียว ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก หนึ่งแปดเก้า Shop